ตัวละ990มีไซส์เดียวนะคะอก48นะคะ
ทุกบาททุกสตางค์ถึงพ่ออุดมคนเดียวนะคะไม่มีไม่หักค่าใช้จ่ายไม่หักอะไรเลย
ใช่แล้ว เราจะได้ใส่ไปเจอกันที่งานคอนเสิร์ตด้วยนะ
จริงๆถ้าต้องมีเพื่อนมาช่วยใช่น่ารักมากๆนะจ๊ะ
อุ้ยอุ้ยขาดขาดขาด
อุ้ยอุ้ยขาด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 
ใช่ค่ะมีเสื้อ
ระวัง
D2B ค่ะทักเพจได้เลยนะคะทักเพจได้เลย
เก่งจังเลย
ไอริซ่า1,200 ดวง
ฮะมันยังส่งได้อยู่เหรอ
thank you ไม่เขาก็คงส่งมาเฉยๆละ อัญญาเรียกพี่สายหน่อยครับ
ยากเลย
อุ้ย
โอ้ย
อายากินหนึ่งคำเลยเดี๋ยวหนูมีตกใจให้
อะไรคะ
เออหนูมีตกใจให้
มันมองฉันกิน
อุ้ย อุ้ยอะเอ๋เลยล่ะอะแอเหรอคะ
ตกใจตกใจ
มีตกใจเลยอะว่า
อัญญาเหมือนหมูเด้งเลยลูก เด้งเด้ง
นั่งดีๆลูกเดี๋ยวตกอ่ะแล้วมาเปิดหน้าอันใหม่ให้
อ่ะเปิดหน้าอันใหม่นะโบเปิดหน้าอันใหม่
ไอวาคนสวยน่ารักมากๆค่ะและนานๆนะคะด้วยเดี๋ยวมีความสุขค่ะสวัสดีนะคะสันน้อย
อันนี้ตัวอะไร
ตอนนี้ท้องอยู่ดูสองสาวทุกวันเลยค่ะ
จิ้งจกตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ขอให้
โอ้ใหญ่มากเลย
โต ให้น่ารักน่ารักนะคะ
โอ้ตัวใหญ่อุ้ยไม่กล้าจับเลยว่ะกลัวกลัวกลัวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไว้ตรงนู้นเอาไว้ตรงนู้น
โอ้โหดูเสียง
อุ้ยจับเลยเหรอใครจับ
โถอย่ามาจับเลยเมื่อวานนี้หนีกันหมดเลยไม่เห็นช่วยป้าปุ๊กเลย
ไออัญญาไอวาไม่ขึ้นลูกเดี๋ยวล้ม
อุ้ย กินอ้อแอไม่ได้สิ
บัตรคอนกดวันไหนคะกดวันที่30พรุ่งนี้ค่ะ
กินได้เหรอคะ ตัวอะไรนี่ตัวอะไร
เนื้อผ้าดีมากนุ่มเด้งใส่สบายใช่
สาว อุ้ยไม่เอาสิลูกเดี๋ยวเจ็บไม่เอานั่งดีๆเอาวะ
ไอวาทำสวยจัง
เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ เอาน้ำไหม น้ำส้มไหมคะ
เอาชมหน่อยชมหมดแล้วอ่ะ
ช่ำเอาช่ำ อ่ะได้นะโบไปเอาให้กินข้าวคำหนึ่งแล้วนะโบเอามาให้เลย อ่ะกินข้าวคำหนึ่งแล้วนะโบเอามาให้
วันนี้ค่ะสาวๆอยู่เวลคัม
เอออ่ะกินต่อเร็วนะโบเอามาให้แล้ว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 นะโบเทน้ำละ
มา 100 ดวงขอบคุณค่ะ
แล้ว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  แล้วแล้วแล้ว
เด็กผมสวยทุกวันเลย
แล้ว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 
ถ้าเกิดว่ามันมีจังหวะมันก็ผมสวยแหละ จังหวะในการดูจิก
อัน
มาเย้ เติมอะไรของหนูยังไม่หมดเลยนี่คะกินให้หมดก่อน
น่ารักน่าดูสงสารทำผมสวยทุกวัน
หนู
อ่ะกินแต่ไอวาเมื่อกี้ของเขาใกล้จะหมดแล้วเขาไปแลกกับของน้องมา
เนียนๆทำเป็นแบบว่าทำเป็นทำอย่างนี้
น้องกินช้ากว่า
จนจะพาอ้าอ่อนน้อยให้น้องเสร็จแล้วแล้วกลับมา
ไอวา
อ่ะเดี๋ยวไปเติมให้
อันนี้โบไปเติมให้อ่ะหมดยังคะ
อ่ะกิน
อ่ะน้ำโมไปเติมนะ
น้ำโมไปเติมเติมน้ำ
มาน้ำโมไปเติมนะอ้ำอ้ำก่อนไอ้ว่าอ้ำอ้ำน้ำโมไปเติมนะคะโอเคไหม
โอเค
เขาบอกอยากให้หมามี support อัญญาขับจักรยานขาไถ
เติมไหม เติมไหมคะ เติมต้องหม่ำมัมข้าวก่อน
จักรยานขาไถโอ้โหตอนเนี้ยในบ้านนะมัน
ให้อ้ำอ้ำข้าวก่อนเดี๋ยวน้ำโมไปเติมให้นะ
แต่มันก็ทำได้แหละแต่ว่า
อ่ะ
คือในบ้านตอนเนี้ยรถยนต์2 คันรถมอเตอร์ไซค์ใหญ่
รถยนต์ด้วย
รถบิ๊กไบค์2 คันเธอคิดดู
แต่เขาว่ารถยนต์
ก็ขาไก่ก็มีแล้วนะไอ้รถลุกดิกที่อุ้ยที่เนยโชว์ส่งมาไง
ไม่จะเป็นจักรยานขาไถที่ตอนเด็กๆ TheePhee เล่นอย่างนั้นไง
อ๋อคันสีขาวอะเหรอ
เนี่ยก็เหมือนสี เขียวนี่ไง
สวัสดีค่ะสองสาว ป้าปุ๊กสั่งเสื้อยังไงคะทักเพจเนี่ยแหละค่ะเนี่ยทักเพจของ TheePhee
ทัก inbox ทัก inbox ทักเพจ
ทักข้อความเนี่ยค่ะ ทักข้อความของเพจนี้
ทักเพจก็ทักอยู่
ทักข้อความค่ะ
คุยอยู่ พูดขายของมาตั้งนานแล้วทักเพจ
เดี๋ยวก่อน